ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะ สวดสวดจังบาทเนี่ยจ้า
เดี๋ยวก่อนเราจะร้องเพลงวันนี้นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนั่งรับรางวัลสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนะ
โอ้โห โอ้มันนานไปค่ะลูกพี่
ใครขอใครเอาของฝากมาวันนี้เอามาให้มาพร้อมกันเลยครับ
เอามาเลยไหม เอามาเลยก็ได้นะ
มาเลย
จะได้จะได้ครั้งเดียวเดี๋ยวมันจะได้สนุกสนานกันต่อเนื่องเลยเนาะพี่บอยเนาะ
มี ครับขอบคุณครับโอ้
นะคะ ค่ะ
วันนี้บริการ
อะไร
ตัวจริงมาแล้วครับ
วันนั้นตำรวจจะมาจับก็เพราะมันนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่ามันมีพิรุธ
โอ้ดูทรงน่าจะใช่อยู่
หลายคนก็จะเข้าใจว่าวันนี้ บริการแอนอรดีหน้าเหมือนเสกโลโซเลย เอาจากเพลงด้วยลูกพี่
เขา เขาโกนหนวดแล้วพี่เขาไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนละ
สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนพี่น้อง สะพานซีพี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจนะคะพี่น้องคนอีสานจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆบอกคิดว่า พี่น้องสิมาให้กำลังแรงใจหลายปานนีนะคะกับงานรวมพลคนรักเดียวว้า เอาซื้องานคือดีแท้รวมพลคนรักเดียวคือแม่ อ๋อ
นะครับ
นะคะ ขอบพระคุณสำหรับนะคะพี่เต๋า
พี่สาวด้านนี้บอกว่าวันนี้แอนอรดีไม่มีสโลแกนเลย
อ๋อ หนูพูดทุกงานน่ะก็เลยกลัวแบบกลัวเบื่อ นะคะ พี่อยากฟังพี่จ้างหนูไปพูดให้คนฟังคนเดียวไหมคะ ล้อเล่นล้อเล่น สาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามจ้าสวัสดีค่ะ เป็นตาจ้างเขาจะไปคอนเสิร์ตอยู่เลยเขาจะกรีดดีแท้เมื่อนี้ไหม
เสียงดีครับ
เออ นั่งอยู่อยู่อยู่ข้างล่างนะคะอยู่อยู่ในรถเอ้ามื่อนี้คือเป็นมิดมิดคือจังบ่ได้ยินเสียงเนาะ
ครับ
ทั้งได้ยินน้องเวฟนวพลบอกว่าเอ้าพี่น้องคือนั่งอยู่ซื่อๆแท้คือคือจังมานั่งฟังล่ำแท้พะนะ
เป็นตะมวนบอเป็นตะคือบอเมนบอ
เออแมนค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะสะพานสีเขาจวดอยู่แล้ว
ใช่
วันนี้มีแต่นักล่าฝันแล้วก็ตัวตึงและยองทั้งนั้นเลย
โอ้ ล่าฝันเตะป้าด
ใส่ผู้ใดมาล่าฝันยกมือสูงๆแน่ ขอให้ฝันเป็นจริงนะครับ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆสำหรับสำหรับนะคะพี่เต่าแซบเบอร์นะคะที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยมามอบความสนุกสนานพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์
เย้
อาจารย์นักดนตรีสุดหล่อของเรานะคะแล้วก็น้องเวฟนวพลค่ะ
นี่วันนี้คุณแม่มาให้กำลังใจด้วย
แม่ครับมือนี้แม่มา
นักร้องหนุ่มเอวขั้นเทพน้องเวฟนวพล ย่อย่อย่อ ช่วงนี้ช่วงนี้แม่เด้าไม่ค่อยออกเพราะว่า
อันนี้
เป็นยังครับ
มันเป็นระยะที่ไข่ตกคือเรามีเวลาเด้าของเราอยู่แล้ว
โอ้ สะพอ เป็นยัง
ขั้นขั้นเปรียบเป็นเนื้อย่างก็คือชุดเล็กบอกเลย ชุดใหญ่แถมน้ำโคกนี่คือได้เห็นผู้เดียวคือบอยศิริชัย
เออ
เป็นยังไงขอเปรียบเทียบ
อลังการ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานขอให้พี่น้องมีแต่ความมวลความซื่นจ้า